พระลินย่างเข้ามาในบ้านนะครับผมย่างเข้ามาเบิ่งยันต์ตรงที่ที่แอดบูชามานะครับผม เพิ่นก็เลยมาทักมาท้วงเพิ่นว่าเอาไว้ตรงนี้มันบ่แม่นเด้อเพิ่นว่าแผ่นยันต์ตกงุ้มหน้าลงเลยหันหลังให้ปุ๊บเพิ่นขึ้นเศียรใหญ่ได้แล้วปู่ใหญ่อยู่ด้านบนปูนสามสิบลูกนี่เสร็จเลย เสร็จหมดทุกอย่างเพิ่นว่าคำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางความฝันมาฝากนะครับผมสลับแนวทางนะครับผมวันนี้นะครับฝันแปลกนะครับฝันเห็นพาลินนะครับผมแล้วก็ฝันเห็นช่างปั้นพญานาคนะครับช่างมากับลูกน้องนะครับผมช่างเพิ่นก็ย่างมาเบิ่งด้านหลังเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาหม้องใดคล้ายๆว่าเหมือนเหมือนแอดกับช่างนี่เพิ่นตกลงกันแต่โดนแล้วล่ะเพิ่นว่าเอาพญานาคตรงใดก็ไปชี้จุดกันชี้ตรงนั้นตรงนี้เออเฮ็ดขึ้นเฮ็ดขึ้นแต่เวลาเพิ่นเฮ็ดเพิ่นมาเฮ็ดพญานาคใหญ่อยู่อยู่ด้านในพันพันพันขึ้นยกคอด้านบนภายในแอดย่างหันหลังให้นะเพิ่นขึ้นโครงสร้างปั้นปูนด้านด้านหลังนะด้านหลังเศียรนะจนเสร็จนะครับผมบัดทีนี้พระลินย่างเข้ามาในบ้านนะครับผมย่างเข้ามาเบิ่งยันต์ตรงที่ที่แอดบูชามานะครับผมเพิ่นก็เลยมาทักมาท้วงเพิ่นว่าเอาไว้ตรงนี้มันบ่แม่นเด้อเพิ่นว่านี่นี่แหละแปลกอยู่ในความฝันเอาไว้ตรงนี้มันบ่แม่นให้ย้ายหม้องใหม่ถึงตอนเพิ่นว่าย้ายหม้องใหม่น่ะเพิ่นย่างหันหลังให้ไอ้แผ่นยันต์ตกงุ้มหน้าลงเลยตกลงงุ้มกับพื้นแอดว่าอู้ยแตกแล้วเลยว่าจั่งซี้ล่ะเปิดขึ้นมาบ่แตกนะครับยังยังแบบสภาพคือเก่าอยู่เออแอดก็เลยว่าโอ้สาธุเด้อโอ้เดี๋ยวลูกหลานสิหาหม้องแต่บ่ได้ถามดอกบ่ได้ถามพาลินในในความฝันว่าสิย้ายไปไว้หม้องใดเพิ่นไปก่อนนะครับคือเพิ่นมาบอกว่าให้ย้ายหม้องอย่าเอามาไว้หม้องนี้มันบ่ดีเพิ่นหันหลังให้เพิ่นก็ไปเลยนะครับผมบัดทีนี้แอดก็เลยออกมาก็มาคุยกันกับช่างนะครับช่างเพิ่นมาปั้นพญานาคให้นะครับแต่ก็บ่ได้ในความฝันน่ะบ่ได้ตกลงราคากันจักบาทเลยเพิ่นก็ถามว่าเอ่อจะเอาไว้จะไว้จุดตรงใดคือปู่กับย่าจั่งซี้จะไว้หม้องใดชี้ชี้จุดเพิ่นสิเฮ็ดให้ก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้คุยกันไปเสร็จหันหลังให้ปุ๊บเพิ่นขึ้นเศียรใหญ่ได้แล้วปู่ใหญ่อยู่ด้านบนนะครับผมบัดนี้เพิ่นก็คุยกับลูกน้องเอ๊ะปูนสามสอบสี่สอบนี่มันบ่พอเดะเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้แอดก็เลยได้ยินแอดก็เลยถามว่าช่าง รวมๆเบ็ดเสร็จนี่มันจะใช้ปูนอยู่ประมาณจักลูกก็เลยว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าหัวหน้าเพิ่นน่ะเพิ่นก็เลยว่าสามสิบลูกนะ ใช้ปูนสามสิบลูกนี่เสร็จเลย เสร็จหมดทุกอย่างเพิ่นว่าบ่มีเพิ่มบ่มีหยัง เอาสามสิบลูกพอดีสั่งมาให้มันพอดีเลยสามสิบนี่เพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้ แอดก็เลยว่าโอ้เงินคือบ่มี เอามาสิบลูกก่อนได้บ่น้อก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยว่าเอ้า คันได้สั่งแล้วสั่งมาให้ฮอดสามสิบเทื่อเดียวโลดก็เลยว่าจั่งซี้แอดก็เลยสั่ง สั่งปูน มาสามสิบลูกเพิ่นเอาปูนนกเขียวอย่างดีพู้นเด้ครับผมมีบอกพร้อมมีสั่งพร้อมนะครับในความฝันแอดก็เลยเอาอยากเอามา นำเสนอแล้วก็มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี แอดคิดว่างวดนี้ แอดสิถูกเลขอีกบ่รู้ว่าสิถูกเลขในความฝันนี่ หรือสิถูก ถูกนำผู้ใดแอดก็บ่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเลขออกเดี๋ยวแอดจะไลฟ์สดบอกสรุปให้เหมือนที่แอดเคยเฮ็ดนะครับ เหมือนที่แอดเคยทำตอนสมัย ไปสร้างวัดนะครับวันหวยออกแอดจะมาสรุปหวยให้ช่วงนั้นเขาถูกหวยบ่อย เอฟ ซี ก็ถูกกับแอดบ่อย นะครับผม แอดซื้อตัวใดแอดก็สิเอามาให้เบิ่งนะครับผม นี่แหละมันก็แปลกคือว่า ก็บ่เคยเห็นพาลินจักเที่ยดอก นะครับผมเออก็บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยเคยเห็นแต่ตอนไปบ่แน่ล่ะได้ได้ของเพิ่นมาแล้วเพิ่นอาจจะ มันบ่ถูกหม้องถูกบ่อนนะครับหรือว่า อยู่ในอยู่ในแผ่นยันต์น่ะมันมีเลข สี่ห้าหก นะครับแต่เลขหกเพิ่นน่ะหัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆหางขึ้นนิดเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็ทักมาหลายอยู่ว่าเอ้า แอดมันสี่ห้าหกหรือสี่ห้าศูนย์ นะครับแอดก็เลยว่าสี่ห้าหกมันเป็นบ้านเลขที่ พาลินบ่ได้บอกเลขก็เลยว่าจั่งซี้นะครับก็ แจ้งเข้าไปที่ เอฟ ซี ทักถามมาทาง ไลน์ แล้วก็ทักถามในคอมเมนต์แล้วก็บางคนก็โทรมา มันเป็นสี่ห้าหกหรือสี่ห้าศูนย์เพิ่นว่า ก็ว่าสี่ห้าหกหั้นแหล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าให้เพิ่นเจิมเป็นบ้านเลขที่ให้นะครับผม แล้วก็สังเกตคือว่ามันมันตกตกลงล่าง นะครับตกลงด้านล่างหน้าหน้ามันคว่ำ อยู่ในอยู่ในนั้นมันมีสี่ห้าหก นะครับแล้วเพิ่นย่างหันหลังให้ สี่ห้าหก แล้ว แล้วไอ้ปูน ปูนสามสิบลูกนี่เอาสามสิบลูกเสร็จพอดีเนี่ย ถ้าแอดฝัน ถ้าแอด แอดฝันไอ้ ฝันเห็นพญานาคจั่งซี้แอดมักสิได้โชคอยู่ แต่ฝันว่า เพิ่นมาปั้นให้นะครับ บ่ได้คุยราคากันเลยนะครับ ไม่ได้คุยราคาไม่ได้ตกลงราคาคือเพิ่นมากับพาลินนะ เพิ่นมานำกัน พาลินย่างเข้าบ้านมาเบิ่งยันต์ แล้วก็ช่างนะกับทีมงานกับลูกน้องเพิ่นน่ะย่างตรงมานี่เลย เพิ่นก็มาถามแอดโดยที่ว่าบ่ทันได้คุยกันเรื่องสิจ้างหรือบ่จ้าง นะครับเพิ่นก็ เออเพิ่นก็คล้ายๆว่าถามเจ้าตรงใดแอดก็ชี้ตรงนี้ปู่ตรงนี้ย่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นเพิ่นเฮ็ดขึ้นอยู่ด้านบน ขึ้นบักใหญ่เลยยกคอขึ้นจักเศียรบ่รู้จำบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดแบนๆเนี่ยด้านหลังก่อน เพิ่นเชื่อมเหล็กขึ้นแล้วก็โปะด้านหลังก่อนเริ่มจากด้านหลัง นะครับผมนี่ล่ะแล้วก็บ่รู้กันแล้วว่าสิเป็นตัวใดนะครับให้แอด ใกล้ๆมื้อหวยออกก่อน จะจะโทรไปถาม ถาม พระอาจารย์ในถ้ำนะครับถามพระอาจารย์ในถ้ำแล้วก็ จะไปหาเบิ่งที่ว่า ชุดไหนที่มัน แบบ ไปเบิ่งแนวทางครับเลขวิ่งชนกันจังซี้แอดก็จะมา วันนี้แอดจะสรุปให้นะครับสรุปให้เหมือน เหมือนสมัยก่อนที่ว่าแอดสรุปลงมาให้แล้วก็ประมาณสัก สามชุดสี่ชุดนี่แหละที่แอดสรุปแล้วก็ ช่วงนั้นถูกหวยบ่อย นะครับช่วงนั้น เอฟ ซี ก็ได้กับแอด บ่อยมากเกือบทุกงวดนะครับดีบ่ดีทุกงวดเลย ที่พากันถือเลขกันคักๆแล้วก็ แล้วก็ได้ไปสร้างวัดอยู่เทิงภูเขา นะครับผมนั่นน่ะ แล้วก็เลยว่าจะเออกลับมาเฮ็ดแบบ เอาเอาเลขสูตรที่แอดมีที่พระอาจารย์ เพิ่นเคยให้มาแอดก็สิเริ่มมาเรียบเรียงมาจับจัดเบิ่งว่า เออเลขฝันมันจะมาตรงกับเลขสูตรบ่ถ้าเลขฝันกับเลขสูตรมาบ่ตรงกัน ก็จะเอาใหม่ ก็คือ จะเอาเลขสูตรเป็น เป็นหลักเพราะว่าแอดฝันช่วงนี้ฝันบ่ค่อยแม่นปานใดเว้าตรงๆเลย นะครับผมแต่ถ้าฝันเห็นพญานาคนี่แอดว่าแอดถูกเลขแท้แน่นอนแอดว่า แต่มันสิถูกหลายถูกน้อยก็นี่ล่ะ ก็อยู่กับทุน นะครับผม ไอ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็เอาไปพิจารณาดูได้นะครับตั้งแต่ อันกับ พระตาฝันนี่ล่ะพระตาฝันเห็นพระลินนี่ล่ะ นะครับผมบ่แน่เพิ่นอาจจะมาให้โชคนะครับ พระลินเข้าบ้าน สร้างปั้นพญานาคกับทีมงานออกมาด้านนอก นะครับผมเพิ่นว่าปูนสามสิบลูกเสร็จพอดีจบงานปิดงานปิดจอบเลยเพิ่นว่า ปูนสามสิบลูก แล้วก็พระลินเข้าไปในบ้านก็ บอกให้ย้าย ย้ายยันใหม่ยันที่บูชามากับพระลินน่ะ ย้ายใหม่ตรงนี้มันบ่ถูกต้องเพิ่นหันหลังให้ก็ ตกเปะเลย ตกลงกับพื้นเลยนะครับผม นะ เพิ่นน่าจะ น่าจะแอดน่าจะวางบ่ถึงหม้องแต่ก็ แอดเอาไว้ข้าง ข้างหิ้งพระหันหน้ามาทางทิศตะวันตก เอาบัดนี้แอดก็สิย้ายใหม่แอดก็สิลองหยับเบิ่งให้ออกไปทางทิศตะวันตกออกเฉียงเหนือ นะครับผมลองเบิ่งเนี่ยฮะหาเดี๋ยวมันถูกนะครับผมงวดที่แล้วถูกตัวบ่เน้นนะครับผม เน้นไปหกศูนย์แล้วก็ สามห้านะครับผมสองชุด นั่นล่ะก็บ่ได้ นะครับไปได้ตัวน้อยๆได้ตัวบ่หลายไปซื้อเลขนำเด็กน้อย แล้วก็ที่จับปิงปองได้อยู่ เจ้าปู่โชคบำรุงนะครับ ได้ก็ได้บ่หลายดอกนะครับผม ก็พอได้ พอได้ใช้นะครับเนาะ วันนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี ได้กันสามตัวตรงนะครับผม มื้อแลงนะครับ มื้อแลงแอดก็สิได้เดินทางไป ไปเปิดดวง เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภนะครับ หนุนโชค หนุนลาภ หนุนบารมี มีคนไปทำแล้วแบบ โอ้โห แบบเห็น เห็นกับตาอีหลีภายใน ภายในประมาณจักสี่ห้าเดือนนี่ล่ะนะครับ ก็ ก็เพิ่งได้ยินข่าวแล้วว่า เออ อันนางกอสมมุตินะ <laughs> นางกอมันไปเสริมดวง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพิ่นไปเสริมดวงแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาแบบ โอ้โห แบบอู้ฟู่เลยนะครับ ถูกหวยทุกงวด ถูกหลักล้านก็ได้ลอตเตอรี่นี่เป็นปึกๆนะครับผม เพิ่นถืกนะ ถืกกันซุงวด แต่บ่สามารถออก ออกชื่อเพิ่นได้ดอก <laughs> นะครับผม แบบ โอ้ สุดยอดมากเลยนะครับผม แอดก็สิอยากลองคือกันนะครับผม ลองนำกันนะครับ มี เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะฝากชื่อนะครับ ฝากชื่อนามสกุล ฝากไปกับแอดนี่ ให้แอดเป็นสื่อกลาง สื่อกลางไอ้ ใน ใน ในรวม รวมในพิธีให้นะครับผม นะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์ด้านล่างนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า ห้า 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 เก้า เจ็ด นะครับผม ก็เข้ามาได้นะครับผม เอาละมื้อแลงนี่ไปนะครับ น่าจะตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวแอดจะถ่ายคลิปไว้ให้ เอฟ ซี ได้รับชมด้วยตอนเวลาสวดเสริมว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นนำกันตอนเย็นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ